ทุกวันนี้นะคะเราพบเจอกับปัญหา COVID-19 ระบาดกันอีกรอบแล้วนะคะก็สิ่งหนึ่งถ้าถามเจี๊ยบในฐานะที่เป็นหมอฉุกเฉินนะคะก็อยากจะบอกว่าถือว่าลำบากใจพอสมควรแล้วก็มีการทำงานที่ยากมากขึ้นค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยเราตอนนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครได้จัดทำเว็บไซต์นะคะ BKK COVID-19 นะคะจะช่วยประเมินความเสี่ยงให้เราระบบนี้นะคะจะทำงานด้วยสามขั้นตอนหลักๆนะคะนั่นก็คือการคัดกรองการให้ความรู้และการช่วยเหลือค่ะก็จะมีการให้เราทำประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะระบบก็จะประมวลออกมาเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือไม่มีความเสี่ยงต่อ COVID-19 นะคะกลุ่มสองนะคะอยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังและกลุ่มสุดท้ายค่ะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะถ้าเกิดเราอยู่ในความเสี่ยงสูงสุดกรุงเทพมหานครนะคะก็จะจัดรถพยาบาลไปรับเราถึงที่ค่ะแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มอื่นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครแนะนำให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะถึงแม้เราจะมีเว็บไซต์ BKK COVID-19 คอยช่วยเช็คว่าเรามีความเสี่ยงต่อ COVID-19 หรือไม่นะคะแต่เราก็ต้องมีสองแอปพลิเคชันที่สำคัญนะคะแอปพลิเคชันไทยชนะกับหมอชนะนะคะแล้วก็เจ๊ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะเราจะสู้กับ COVID-19 ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะและเจ๊เชื่อว่าเราจะมีทางออกที่ดี อัปเดตเรื่องราวรอบตัวและช่องทางติดต่อกรุงเทพมหานครและร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกวิธีว่าดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรค COVID-19 ค่ะ